สวัสดีครับ สวัสดีมาพบกับพี่โทนี่ชี้เร่งห้าคู่เด่นนะครับ ช่วงนี้ฟุตบอลก็จะมีน้อยหน่อยนะครับพี่โทนี่ก็เลยได้คัดสรรมาแค่ห้าคู่เองนะครับและห้าคู่ที่พี่นี่ได้หยิบมานำเสนอก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับจัดหนักจัดเต็มจัดไปกันอีกเช่นเคยแต่ก่อนจะเข้าไปรับชมเราฟังวิเคราะห์บอลของในค่ำคืนนี้พี่นี่ต้องขอฝากกดไลค์กด subscribe แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยเพราะจะได้ไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆของพี่โทนี่นะครับและพี่โทนี่ก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับนั่นก็คือโปรโมชั่นฝากหนึ่งร้อยรับไปเลยอีกหนึ่งร้อยเพียงแค่ท่านผู้ชมทำเพียงแค่หนึ่ง turn ก็สามารถรับทรัพย์กันไปแบบจุกๆได้เลยครับย้ำนะครับว่าโปรโมชั่นนี้ท่านผู้ชมทำเพียงแค่หนึ่ง turn ก็สามารถรับทรัพย์กันแบบจุกๆได้เลยครับและสำหรับใครที่สนใจรับโปรโมชั่นนี้ก็สามารถ add ไลน์เพื่อมาสอบถามพี่โทนี่ได้เลยครับแล้วเราก็ไปสตาร์ทกันที่คู่แรกกันได้เลยครับ เรามาลุยกันที่คู่แรกกันได้เลยครับคู่แรกจะเป็นฟุตบอลศึกของเดนมาร์กซูเปอร์ลีกคู่ระหว่างอาฮูดเปิดบ้านรับเยือนของมิดเทลแลนด์คู่นี้เริ่มการฟาดแข้งแรกเหงื่อกันในเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้าของเวลาบ้านเรานะครับ ปัจจุบันเจ้าบ้านอาฮูดหลังอยู่อันดับที่ห้าของลีกเดนมาร์กซูเปอร์ลีกผลงาน ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาคว้าชัยมาได้เก้าเสมอเก้าและก็พ่ายแพ้ไปแค่สี่เกมยิงไปทั้งหมด ยี่สิบหก ประตูเสียไป ยี่สิบเอ็ด มีอยู่ สามสิบหก แต้มนะครับส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างมิดเทลแลนด์ปัจจุบันเป็นจ่าฝูงของตารางนะครับผลงาน ยี่สิบสอง นัดที่ผ่านมาเก็บชัยมาได้ สิบห้า เสมอสามและก็มีพ่ายแพ้ไปแค่สี่เกมยิงไปทั้งหมด สี่สิบสาม ประตูเสียไป ยี่สิบสาม มีอยู่ สี่สิบแปด แต้มนะครับแล้วเราไปดูผลงานในดูเฮนัดล่าสุดของคู่นี้กันนะครับผลงานให้ดูให้นัดล่าสุดโอ้โหทางฝั่งของเจ้าบ้านอาฮูดก็เขียวขจีรีสอร์ทแบบนี้ไม่สามารถคว้าชัยจากมิดทิลแลนด์ได้เลยสักเกมนะครับเสมอหนึ่งและก็พ่ายแพ้กับทีมผู้มาเยือนอย่างมิดทิลแลนด์ไปถึงสี่เกมเลยนะครับสี่เกมล่าสุดที่เคยพบเจอกันมาก็คือปีนี้ก็จะเป็นทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างมิดทิลแลนด์ที่สามารถคว้าชัยไปได้ทั้งสี่เกมเลยนะครับด้วยสกอร์ สี่ต่อศูนย์ สองต่อหนึ่ง ศูนย์ต่อหนึ่ง และก็ สองต่อสาม เลยนะครับโอ้โหก็ถือว่าผลงานที่เคยพบเจอกันมาก็จะเป็นทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างมิดทิลแลนด์ที่สามารถคว้าชัยไปได้เหนือกว่าเลยนะครับแล้วเราไปดูผลงานนัดล่าสุดของเจ้าบ้านอาฮูดกันนะครับผลงานนัดล่าสุดเก็บชัยมาได้สามเกมเสมอหนึ่งและก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไปแค่หนึ่งเกมนะครับส่วนสามเกมที่คว้าชัยไปได้ก็คือเกมที่เจอกับลูตันทาวน์และก็สองเกมก่อนนั้นก็สามารถเปิดบ้านคว้าชัยจาก เอ ซี ฮอเซนและก็สามารถบุกไปคว้าชัยจากบอนบี้ ไอ เอฟ ด้วยสกอร์หนึ่งต่อสอง สองต่อศูนย์และก็สองต่อสามนะครับส่วนเกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมที่บุกไปพ่ายแพ้กับมิลทีแรนด์โดยสกอร์สี่ต่อศูนย์นะครับแล้วเราไปดูทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างมิดทิลแลนด์กันนะครับผลงานนัดล่าสุดเก็บชัยมาได้สองเกมเสมอหนึ่งและก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไปแค่สองเกมส่วนสองเกมที่คว้าชัยไปได้ก็คือเกมที่เจอกับชานเก้ ศูนย์สี่ และก็เปิดบ้านคว้าชัยจากอาฮูด เอ จี เอฟ โดยสกอร์สองต่อสี่และก็สอง สี่ต่อศูนย์นะครับและสองเกมที่พ่ายแพ้ก็คือสองเกมล่าสุดที่บุกไปพ่ายแพ้กับสตวมกัดทั้งสองเกมนะครับด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งทั้งสองเกมเลยนะครับแล้วเราไปดูในส่วนของเลทราคาแพงคู่นี้ได้เลยครับเรามาดูในส่วนของเลทราคาแพงคู่นี้นะครับเลทราคาแพงคู่นี้เปิดทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างมิดทิลแลนด์เป็นทีมต่อราคาต่อปอปอปัจจุบันเหมือนเดิมโอโจด้วยไม่มีการเปลี่ยนแปลงส่วนค่าน้ำฝั่งเจ้าบ้านเปิดไปที่ ศูนย์จุดแปดแปด ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนราคาค่าน้ำเปิดไปที่ ศูนย์จุดเก้าหก ปัจจุบันได้มีการลงมาที่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับส่วนในราคาหนึ่งคูณสองเปิดไปทางฝั่งของเจ้าบ้านที่ สองจุดเก้าสี่ ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ สองจุดเก้าหก ส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนในราคาหนึ่งคูณสองเปิดไปที่ สองจุดหนึ่งเจ็ด ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ สองจุดสองสาม นะครับสำหรับคู่นี้นะครับพี่นิกก็มองว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างมิดเทลแลนด์จะสามารถข้ามผ่านไหลคำแพงต่อปอปอไปได้แน่นอนครับเพราะจากทางฝั่งของเจ้าถิ่นอาฮูดพวกเขาที่ลงอุ่นเครื่องไปสามนัดนะครับในซัมเมอร์นี้ก็ยังไม่เคยพ่ายแพ้กับทีมไหนเลยสักทีมชนะสองเสมอหนึ่งและยังไม่เคยพ่ายแพ้กับทีมไหนเลยนะครับขณะที่ทีมผู้มาเยือนอย่างมิดเทลแลนด์แชมป์เก่าลงอุ่นเครื่องไปห้าเกมสามารถคว้าชัยไปได้สองนัดนะครับอย่างไรก็ตามเกมอุ่นเครื่องนัดนี้วัดค่าอะไรไม่ได้มากอยู่แล้วนะครับโดยราคาที่แคบก็เปิดทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างมิดเทลแลนด์เป็นทีมต่อราคาต่อปอปอและในค่ำคืนนี้พี่นี่ก็เชื่อว่าทางฝั่งของมิดเทลแลนด์จะสามารถบุกมาคว้าชัยจากเจ้าบ้านอาฮูดไปได้แน่นอนครับเพราะทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างมิดเทลแลนด์พี่นี่ก็มองว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากกว่านะครับแถมสถิติที่เคยเจอกันมาสามครั้งล่าสุดก็เป็นทางฝั่งของมิดเทลแลนด์ที่สามารถคว้าชัยไปได้ทั้งสามนัดเลยนะครับและในค่ำคืนนี้ที่ทางฝั่งของมิดเทลแลนด์ที่ต้องบุกไปในบ้านของอาฮูดพี่นี่ก็เชื่อว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของมิดเทลแลนด์จะสามารถบุกไปคว้าชัยในบ้านทางฝั่งของอาฮูดไปได้แน่นอนครับและก็จะสามารถข้ามผ่านไหลคำแพงต่อปอปอไปได้แบบชิวๆแน่นอนครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้พี่นี่ขอฟันธงตรงทีมผู้มาเยือนอย่างมิดเทลแลนด์ได้เลยครับสำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มฟรีหรือกลุ่ม วี พี ก็สามารถแอดไลน์ที่ลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วเราไปลุยกันต่อที่คู่ที่สองกันได้เลยครับ move กันต่อที่คู่ที่สองได้เลยครับคู่ที่สองจะเป็นฟุตบอลศึกของนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งคู่ระหว่างโบดูกิมเปิดบัตรรับเยือนของออตเกนเลนคู่นี้เริ่มการฟาดแข้งแรกเหงื่อกันในเวลาเที่ยงคืนตรงของเวลาบ้านเรานะครับปัจจุบันเจ้าบ้านโบดูกิมเป็นจ่าฝูงของลีกนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งผลงานสิบห้านัดที่ผ่านมาเก็บชัยมาได้สิบเสมอสามและก็พ่ายแพ้ไปแค่สองเกมยิงไปทั้งหมดสามสิบสามประตูเสียไปสิบสองมีอยู่สามสิบสามแต้มนะครับส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างออตเกนเลนปัจจุบันหลังอยู่อันดับที่สิบห้าของตารางนะครับผลงานสิบห้านัดที่ผ่านมาเก็บชัยมาได้แค่สามเกมเสมอห้าและก็พ่ายแพ้ไปถึงเจ็ดเกมนะครับ ยิงไปทั้งหมด สิบห้า ประตูเสียไป ยี่สิบเจ็ด มีอยู่แค่ สิบสี่ แต้มเองนะครับ แล้วเราไปดูผลงาน head to head ของคู่นี้กันนะครับ ผลงาน head to head นัดล่าสุดก็จะไปทางฝั่งของเจ้าบ้านบูโดกิม ที่สามารถคว้าชัยไปได้ สาม เกมเสมอ หนึ่ง และเข้าพ่ายแพ้กับออตเกนเลนไปแค่ หนึ่ง เกมเองนะครับ เกมล่าสุดเจอกันในปี สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ก็เจอกันมา สอง ครั้งก็จะไปทางฝั่งของบูโดกิมที่สามารถคว้าชัยในบ้านและก็สามารถคว้าชัยจากเกมเยือนได้โดยทั้ง สอง เกมเลยนะครับด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อสอง และก็ สองต่อศูนย์ นะครับ ส่วนปี สองพันยี่สิบสอง ก็เจอกันมา สอง ครั้งก็จะแบ่งชัยกันไปคนละหนึ่งเกมนะครับ โดยเกมล่าสุดเป็นทางฝั่งของบูโดกิมที่เปิดบ้านถล่มให้กับออตเกนเลนโดยสกอร์ เจ็ดต่อศูนย์ นะครับ ส่วนเกมกระนั้นก็จะไปทางฝั่งของออตเกนเลนที่เปิดบ้านคว้าชัยจากบูโดกิมไปได้ด้วยสกอร์ สามต่อสอง นะครับก็ถือว่าผลงานที่เคยพบเจอกันมาของคู่นี้ก็จะเป็นเล่นในบ้านใครบ้านมันเลยนะครับ ที่สามารถคว้าชัยกันไปได้นะครับแล้วเราไปดูผลงานนัดล่าสุดของเจ้าบ้านบูโดกิมกันนะครับ ผลงานนัดล่าสุดเก็บชัยมาได้ สาม เกมเสมอ หนึ่ง และก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไปแค่ หนึ่ง เกมเองนะครับ ส่วน สาม เกมที่คว้าชัยไปได้ก็คือเกมที่เจอกับ เอส เค บ้านและ สอง เกมกระนั้นก็สามารถบุกไปคว้าชัยจากชาบ็อกศูนย์แปด และก็สามารถบุกไปเฉือนให้กับเฮาเกซุนโดยสกอร์ ห้าต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง และก็ ศูนย์ต่อหนึ่ง นะครับส่วนเกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมล่าสุดที่บุกไปพ่ายแพ้กับซานเดบยอดแพ้ด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง นะครับก็ถือว่าผลงานช่วงนี้ของเจ้าบ้านบูโดกิมที่นี่ก็มองว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งดุดันไม่เกรงใจกันเลยนะครับ แล้วเราไปดูทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างออตเกนเลนกันนะครับ ผลงานนัดล่าสุดโอ้โห ไม่สามารถคว้าชัยได้สักเกมเสมอสองและก็สะดุดพ่ายแพ้ไปสามเกมนะครับ ส่วนสามเกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมที่พ่ายแพ้กับห้ามข้าม และก็บุกพ่ายแพ้กับโรเซนบอกและก็บุกพ่ายแพ้กับโม่ด้วยสกอร์หนึ่งต่อสอง สองต่อหนึ่ง และก็สองต่อศูนย์เลยนะครับก็ถือว่าผลงานช่วงนี้ของทีมผู้มาเยือนอย่างออตเกนเลนก็ถือว่าค่อนข้างจะห่วยแต่ขี้แรกกันเลยนะครับ เพราะแทบจะไม่สามารถคว้าชัยได้เลยสักเกมนะครับ แล้วเราไปดูในส่วนของราคาแพงคู่นี้ได้เลยครับ เรามาดูในส่วนของราคาแพงคู่นี้นะครับราคาแพงคู่นี้เปิดทางฝั่งของเจ้าบ้านบูโดกิมเป็นทีมต่อราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งแต่ปัจจุบันได้มีการลดมาที่สองลูกค่าน้ำฝั่งเจ้าบ้านเปิดมาที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ปัจจุบันได้มีการลดมาที่ ศูนย์จุดแปดหก ส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนค่าน้ำเปิดมาที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ส่วนราคาหนึ่งคูณสองเปิดมาทางฝั่งของเจ้ามือโตที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะครับส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนในราคาหนึ่งคูณสองตอนแรกเปิดมาที่ สิบจุดห้าศูนย์ ปัจจุบันได้มีการลดมาที่ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับคู่นี้นะครับพี่นี่ก็เชื่อว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านบูโดกิมจะสามารถข้ามผ่านและข้ามแพงสองลูกไปได้แบบ ชิวๆแน่นอนครับเพราะปัจจุบันทางฝั่งของเจ้าทีมอย่างบูดูกิมปัจจุบันเป็นจ่าฝูงของตารางนะครับแต่เกมล่าสุดทางฝั่งของบูดูกิมดันพลาดท่าให้กับสั้นเดบยอดแพ้ด้วยสกอร์หนึ่งต่อสองนะครับและในค่ำคืนนี้ที่ทางฝั่งของบูดูกิมที่ต้องเล่นในถิ่นของตัวเองพี่นี่ก็เชื่อว่าพวกเขาจะมาพร้อมกับความตั้งใจที่จะสามารถคว้าชัยไปได้ให้ได้แน่นอนครับแถมทีมเยือนก็คือทางฝั่งของออสเกนเล่นยังมีสถิติที่เกมเล่นนอกบ้านก็ถือว่าค่อนข้างจะย่ำแย่หนักพอสมควรเลยนะครับเพราะผลงานนั้นล่าสุดของออสเกนเลนไม่สามารถคว้าชัยได้สักเกมนะครับและในค่ำคืนนี้ที่ได้ราคาเปิดมาทางฝั่งของเจ้าบ้านบูดูกิมเป็นทีมต่อราคาสองลูกแม้ในราคาจะแพงไปหน่อยนะครับแต่มองว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของบูดูกิมจะสามารถคว้าชัยในบ้านไปได้แน่นอนครับเพราะทางฝั่งของบูดูกิมมีแรงจูงใจอย่างสูงนะครับเนื่องจากเพิ่งแพ้เกมล่าสุดมาอย่างหมาดๆนะครับเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาต้องชนะสถานเดียวนะครับเพื่อเรียกความมั่นใจและผู้รักษาประตูตำแหน่งยังจ่าฝูงให้ความมั่นคงที่สุดอีกด้วยนะครับดังนั้นพี่นี่ก็มองว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของบูดูกิมจะใส่สุดในบ้านแน่นอนครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้พี่นี่ขอฟันธงตรงเจ้าบ้านบูดูกิมไม่นุ่มนิ่มในบ้านแน่นอนครับสำหรับใครที่สนใจรับโปรโมชั่นฝากหนึ่งร้อยรับไปเลยหนึ่งร้อยก็สามารถแอดไลน์เพื่อมาสอบถามพี่โทนี่ได้เลยครับแล้วเราไปลุยกันต่อที่คู่ที่สามกันได้เลย เรามาลุยกันต่อที่คู่ที่สามกันได้เลยครับคู่ที่สามจะเป็นฟุตบอลศึกของสวีเดนออนสเวนคานคู่ระหว่างเจ้าบ้านซิริอุดเปิดบัลลังก์เยือนของมันโมคู่นี้เริ่มการฟาดแข้งแรกเหงื่อกันในเวลาเที่ยงคืนตรงของเวลาบ้านเรานะครับปัจจุบันเจ้าบ้านซิริอุดรั้งอยู่อันดับที่เก้าของตารางนะครับผลงานสิบสี่นัดที่ผ่านมาเก็บชัยมาได้ห้าเสมอสามและก็พ่ายแพ้ไปหกเกมยิงไปทั้งหมดยี่สิบเอ็ดประตูเสียไปยี่สิบเอ็ดมีอยู่สิบแปดแต้มนะครับส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างมันโมปัจจุบันเป็นจ่าฝูงของลีกสวีเดนออนสเวนคานผลงานสิบห้านัดที่ผ่านมาเก็บชัยมาได้สิบเอ็ดเสมอสองและก็พ่ายแพ้ไปแค่สองเกมยิงไปทั้งหมดสี่สิบประตูเสียไปสิบสองมีอยู่สามสิบห้าแต้มนะครับแล้วเราไปดูผลงาน Head to Head นัดล่าสุดของคู่นี้กันนะครับผลงาน Head to Head นัดล่าสุดโอ้โหก็จะเป็นทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างมันโมที่สามารถเก็บชัยไปได้สี่เกมและก็พ่ายแพ้กับเจ้าบ้านซิริอุดไปแค่หนึ่งเกมเองนะครับ เกมล่าสุดเจอกันในปี สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ก็เจอกันมาสองครั้งก็จะเป็นทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างมันโมที่สามารถคว้าชัยทั้งเกมในบ้านและก็เกมเยือนไปได้ทั้งสองเกมเลยนะครับด้วยสกอร์หนึ่งต่อสามและก็สามต่อศูนย์นะครับส่วนปี สองพันยี่สิบสอง ปีนี้ก็เจอกันมาสองครั้งก็จะแบ่งชัยกันไปคนละหนึ่งเกมนะครับโดยเกมล่าสุดเป็นทางฝั่งของซิริอุดที่เปิดบ้านเฉือนให้กับมันโมด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งนะครับและเกมก่อนนั้นก็จะเป็นทางฝั่งของมันโมที่เปิดบ้านคว้าชัยจากไอเคซิริอุดด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งนะครับและปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นทางฝั่งของมันโมที่สามารถบุกไปคว้าชัยจากซิริอุดด้วยสกอร์สองต่อสามนะครับโอ้โห ก็ถือว่าผลงานที่เคยพบเจอกันมาก็จะเป็นทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างมันโมที่สามารถเก็บชัยไปได้มากกว่าเลยนะครับแล้วเราไปดูผลงานนัดล่าสุดของเจ้าบ้านซิริอุดกันนะครับผลงานนัดล่าสุดเก็บชัยมาได้สองเกมเสมอหนึ่งแรกก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไปสองเกมนะครับส่วนสองเกมที่คว้าชัยไปได้ก็คือเกมที่ในบ้านของตัวเองทั้งสองเกมนะครับสามารถคว้าชัยจาก จี ไอ เอส และก็สามารถเปิดบ้านคว้าชัยจาก ไอ เอฟ เค นอร์โคปิงโดยสกอร์สามต่อหนึ่งและก็ห้าต่อหนึ่งนะครับส่วนสองเกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมเยือนทั้งสองเกมเลยนะครับบุกไปพ่ายแพ้กับมอนบี้ เอ ไอ เอฟ และก็บุกไปพ่ายแพ้กับฮัมมาบี้โดยสกอร์สามต่อสองและก็สามต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าส่วนมากเกมที่คว้าชัยไปได้ของเจ้าบ้านซิริอุดก็คือเกมที่ในบ้านของตัวเองนะครับส่วนเกมเยือนก็ถือว่าค่อนข้างจะห่วยแตกกันพอสมควรเลยนะครับแล้วเราไปดูทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างมันโมนะครับผลงานล่าสุดเก็บชัยมาได้สามเกมเสมอหนึ่งและก็ไม่สะดุดพ่ายแพ้ไปแค่หนึ่งเกมเองนะครับส่วนสามเกมที่คว้าชัยไปได้ก็คือเกมที่เจอกับฮามสตัดและเกมกระนั้นก็สามารถบุกไปคว้าชัยจากริงบี้และก็เปิดบ้านคว้าชัยจากเอฟบ็อกด้วยสกอร์ห้าต่อหนึ่ง ศูนย์ต่อสองและก็สองต่อหนึ่งนะครับส่วนเกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมล่าสุดที่บุกไปพ่ายแพ้กับมอมบี้ เอ ไอ เอฟ ด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งนะครับแล้วเราไปดูในส่วนของราคาแพงคู่นี้ได้เลยครับเรามาดูในส่วนของราคาแพงคู่นี้นะครับราคาแพงคู่นี้เปิดทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างมันโมเป็นทีมต่อราคาหนึ่งลูกปัจจุบันเหมือนเดิมโอโจด้วยไม่มีการเปลี่ยนแปลงส่วนค่าน้ำฝั่งเจ้าบ้านเปิดไปที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ปัจจุบันก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนในราคาค่าน้ำเปิดไปที่ ศูนย์จุดเก้าสาม ปัจจุบันก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนราคาหนึ่งคูณสองเปิดไปทางฝั่งของเจ้าบ้านซิริอุที่ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ปัจจุบันได้มีการลงมาที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนในราคาหนึ่งคูณสองเปิดมาที่ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ หนึ่งจุดห้าสอง นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับพี่นี่ก็มองว่าในค่ำคืนนี้ทั้งฝั่งของมันโมจะไม่สามารถข้ามผ่านไหลคำแพงหนึ่งลูกไปได้แน่นอนครับเพราะพี่นี่ก็มองว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของเจ้าถิ่นพวกเขามีผลงานเกมยาวช่วงหลังที่ดีเพราะไม่แพ้ใครมาสี่เกมติดต่อกันนะครับขณะที่ทีมผู้มาเยือนอย่างมันโมจากฝูงของตารางพวกเขาก็เก่งแค่ในบ้านของตัวเองนะครับแต่นอกบ้านก็ถือว่าค่อนข้างจะห่วยจัดเลยนะครับเพราะผลงานเกมเยือนนัดล่าสุดของมันโม เอฟ เอฟ สามารถคว้าชัยเกมเยือนไปได้แค่หนึ่งเกมเองนะครับและในค่ำคืนนี้ที่ราคาที่แคเปิดมาทางฝั่งของมันโมเป็นทีมต่อราคาหนึ่งลูกพี่นี่ก็เชื่อว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของมันโมจะไม่สามารถข้ามผ่านราคาแพงหนึ่งลูกไปได้แน่นอนครับเพราะทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านอย่างซิริอุดพี่นี่ก็มองว่าช่วงนี้ผลงานเกมในบ้านของซิริอุดก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีกันพอสมควรนะครับขณะที่มันโม ตรงกันข้ามนะครับเพราะเล่นนอกบ้านได้อย่างย่ำแย่เลยนะครับเกมนี้พี่นี่ก็ดูทรงแล้วนะครับน่าจะคู่ขี้สูสีกันนะครับและพี่นี่ก็มองว่าถ้าหากในค่ำคืนนี้มันโมชนะก็คงยิงเฉือนได้แค่เท่านั้นเองนะครับและในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของซิริอุดที่ได้มีโอกาสเปิดบ้านเจอกับมันโมพี่นี่ก็เชื่อว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างซิริอุดจะสามารถต้านให้กับทีมผู้มาเยือนอย่างมันโมในบ้านไปได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้พี่นี่ก็ขอเลือกอยู่รองประคองตัวไม่กลัวตายในทางฝั่งของเจ้าบ้านไอเคซิริอุดได้เลยครับสำหรับคู่นี้ท่านผู้ชมคิดว่าในค่ำคืนนี้ทีมไหนจะสามารถคว้าชัยไปได้ก็สามารถกดคอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับแล้วเราไปลุยกันต่อที่คู่ที่สี่กันได้เลย เรามาลุยกันต่อที่คู่ที่สี่กันได้เลยครับคู่ที่สี่จะเป็นฟุตบอลศึกของโรมาเนียซูเปอร์ลีกคู่ระหว่างโปลิเทคนิก้าไอซีเปิดบ้านรับเยือนของโบโตซานีคู่นี้เริ่มการฟาดแข้งแรกเหงื่อกันในเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้าของเวลาบ้านเรานะครับปัจจุบันเจ้าบ้านโปลิเทคนิก้าไอซีหลังอยู่อันดับที่สิบห้าของตารางนะครับผลงานอย่างนั้นที่ผ่านมาไม่สามารถคว้าชนะสักเกมเสมอก็ยังไม่มีนะครับและก็พ่ายแพ้ไปหนึ่งเกมยิงไปทั้งหมดศูนย์ประตูเสียไปหนึ่งมีอยู่แค่ศูนย์แต้มนะครับส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างโบโตซานี่ปัจจุบันอยู่อันดับที่สิบสี่ของตารางนะครับผลงานหนึ่งนัดที่ผ่านมาไม่สามารถคว้าชนะสักเกมเสมอศูนย์และก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไปหนึ่งเกมยิงไปทั้งหมดสองประตูเสียไปสามมีอยู่ศูนย์แต้มเหมือนกันเลยนะครับแล้วเราไปดูผลงานที่ทูเวทนัดล่าสุดของคู่นี้กันนะครับผลงานที่ทูเวทนัดล่าสุดโอ้โหก็จะเป็นทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างโบโตซานี่ที่สามารถเก็บชัยไปได้สี่เกมเสมอหนึ่งและยังไม่เคยพ่ายแพ้กับเจ้าบ้านอย่างไอซี่เลยสักเกมนะครับเกมล่าสุดเจอกันในปีสองพันยี่สิบสี่ก็คือปีนี้นะครับเจอกันมาสองครั้งก็จะไปทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างโบโตซานี่ที่สามารถคว้าชัยไปได้ทั้งสองเกมด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งทั้งสองเกมเลยนะครับก็ถือว่าผลงานที่เคยพบเจอกันมาของคู่นี้ก็จะไปทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างโบโตซานี่ที่สามารถเก็บชัยไปได้มากกว่าเลยนะครับแล้วเราไปดูผลงานนัดล่าสุดของเจ้าบ้านไอซี่กันนะครับผลงานนัดล่าสุดเก็บชัยมาได้แค่หนึ่งเกมเสมอหนึ่งและก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไปสามเกมนะครับส่วนเกมที่คว้าชัยไปได้ก็คือเกมเยือนที่สามารถบุกไปคว้าชัยจากพีรินบากอเยบการ์ดด้วยสกอร์ศูนย์ต่อสองนะครับส่วนสามเกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมที่บุกไปพ่ายแพ้กับเซฟซี่ส่วนสองเกมก่อนนั้นก็เปิดบ้านพ่ายแพ้กับซิปปูซิซินี่และก็บุกไปพ่ายแพ้กับ ซี เอส เค เอ โซเฟียด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ ศูนย์ต่อสาม และก็สองต่อหนึ่งนะครับโอ้โหก็ถือว่าผลงานช่วงนี้ของเจ้าบ้านไอซี่ก็ถือว่าค่อนข้างจะห่วยแตกกันพอสมควรเลยนะครับแล้วเราไปดูทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างบูโตซานี่กันนะครับผลงานนั้นล่าสุดเก็บชัยมาได้สามเกมและก็มีสะดุดพ่ายแพ้ไปแค่สองเกมเองนะครับส่วนสามเกมที่คว้าชัยไปได้ก็คือเกมเยือนทั้งสามเกมเลยนะครับสามารถบุกไปคว้าชัยจาก เอส วี จี ไลซีเนาและเกมกันนั้นก็สามารถบุกไปคว้าชัยจากบอลมิดยาโบเนกและก็สามารถบุกไปเก็บชัยจากดาเซียมิโอวินีและสกอร์หนึ่งต่อสาม สองต่อสาม และก็ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ ส่วนเกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมล่าสุดที่เปิดบ้านพ่ายแพ้กับ เอฟ ซี โอเตรูด้วยสกอร์สองต่อสาม และก็บุกไปพ่ายแพ้กับลีเกียวอร์ซอด้วยสกอร์หกต่อศูนย์เลยนะครับ แล้วเราไปดูในส่วนของราคาแพงคู่นี้ได้เลยครับเรามาดูในส่วนของราคาแพงคู่นี้นะครับราคาแพงคู่นี้เปิดทางฝั่งของเจ้าบ้านไอซี่เป็นทีมต่อราคาต่อปอปอปัจจุบันเหมือนเดิมโอโจด้วยไม่มีการเปลี่ยนแปลงส่วนค่าน้ำฝั่งเจ้าบ้านเปิดมาที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ปัจจุบันได้มีการไหลลดลงมาที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างโบโตซานี่และราคาค่าน้ำเปิดมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ ส่วนในราคาหนึ่งคูณสองเปิดมาทางฝั่งของเจ้าบ้านที่ สองจุดสามสอง ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไป ขออภัยด้วยนะครับปัจจุบันได้มีการลดมาที่ สองจุดสองหก ส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนในราคาหนึ่งคูณสองตอนแรกเปิดมาที่ สองจุดแปดสี่ ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ สองจุดแปดเจ็ด นะครับสำหรับคู่นี้นะครับพี่นี่ก็มองว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของเจ้าถิ่นอย่างไอซี่จะไม่สามารถข้ามผ่านแรงกำแพงต่อปอปอไปได้แน่นอนครับเพราะจากผลงานของทั้งคู่ที่เกมเปิดสนามต่างฝ่ายต่างแพ้มาเหมือนกันเลยทั้งคู่นะครับแต่ส่วนตัวพี่นี่ก็มองว่านัดนี้ทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างโบโตซานี่จะสู้ได้แบบสนุกสนานจะไม่พ่ายแพ้กับเจ้าบ้านอย่างไอซี่ไปได้แน่นอนครับเพราะจากเกมรุกของพวกเขาอย่างโบโตซานี่พี่นี่ก็มองว่าค่อนข้างจะต่างกันระเบิดฟอร์มกันเลยนะครับพอตั้งแต่เกมแรกด้วยการยิงประตูไปด้วยถึงสองประตูนะครับพี่โทนี่ก็เลยมองว่าถ้าหากเกมรับของทีมโบโตซันนี่ขันน็อตให้แน่นขึ้นกว่านี้พี่โทนี่ก็มองว่าเกมรุกของทีมผู้มาเยือนอย่างโบโตซันนี่จะสร้างสรรค์ประตูให้เองแน่นอนครับและก็บวกกับทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างไอซี่ที่เกมเปิดฤดูกาลมาก็พ่ายแพ้แบบปรับจูนการเล่นไม่ติดและในนัดนี้พี่นี่ก็มองว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างไอซี่ก็น่าจะปรับการเล่นกันอีกต่อไปแน่นอนครับแม้ในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของไอซี่จะเล่นในบ้านของตัวเองก็ตามนะครับแต่พี่นี่ก็มองว่าทางฝั่งของทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างไอซี่พี่นี่ก็มองว่าฟอร์มช่วงนี้ของไอซี่ก็ยังไม่ดีพอสำหรับพี่โทนี่นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้พี่นี่ขอเลือกอยู่รองประคองตัวไม่กลัวตายในทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างโบโตซานี่ได้เลยครับสำหรับคู่นี้ท่านผู้ชมคิดว่าในค่ำคืนนี้ทีมจะสามารถเก็บชัยกันไปได้ก็สามารถกดคอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับแล้วเราไปลุยกันต่อที่คู่ที่ห้าคู่สุดท้ายของในค่ำคืนนี้ได้เลยครับคู่สุดท้ายคู่ที่ห้าของในค่ำคืนนี้ปิดไปด้วยคู่ของยูนิเรียเปิดบ้านรับเยือนของสเตอัวบูคาเรสต์คู่นี้เริ่มการฟาดแข้งแรกเหงื่อกันในเวลาตีสองตรงของเวลาบ้านเรานะครับปัจจุบันเจ้าบ้านยูนิเรียอยู่อันดับที่สามของตารางนะครับผลงานหนึ่งนัดที่ผ่านมาเก็บชัยมาได้หนึ่งเกมเสมอศูนย์และยังไม่เคยพ่ายแพ้กับทีมไหนเลยนะครับยิงไปทั้งหมดหนึ่งประตูเสียไปศูนย์มีอยู่สามแต้มนะครับส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างสเตอัวบูคาเรสต์ปัจจุบันหลังอยู่อันดับที่ห้าของตารางนะครับผลงานหนึ่งนัดที่ผ่านมาไม่สามารถคว้าชัยเลยสักเกมเสมอหนึ่งและก็ยังไม่เคยพ่ายแพ้กับทีมไหนเลยนะครับยิงไปทั้งหมดหนึ่งประตูเสียไปหนึ่งมีอยู่หนึ่งแต้มนะครับส่วนผลงานที่เพศคู่นี้ยังไม่เคยพบเจอกันเลยนะครับแล้วเราไปดูผลงานนัดล่าสุดของ เจ้าบ้านยูนิเรียกันนะครับผลงานนัดล่าสุดเก็บชัยมาได้แค่หนึ่งเกมเสมอสามและก็พ่ายแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับส่วนเกมที่คว้าชัยไปได้ก็คือเกมล่าสุดที่สามารถบุกไปคว้าชัยจากฟารูคอสแตนตาด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์นะครับและเกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมที่บุกไปพ่ายแพ้กับกอเรียบูซัวด้วยสกอร์สามต่อศูนย์เลยนะครับแล้วเราไปดูทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างสเตอัวบูคาเรสกันนะครับผลงานนัดล่าสุดเก็บชัยมาได้สี่เกมเสมอหนึ่งและยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับส่วนสี่เกมที่คว้าชัยไปได้ก็คือเกมที่เจอกับ เอส เอส Witcher และก็สามารถบุกไปคว้าชัยจาก เอส เอส Wister เหมือนกันนะครับและเกมกระนั้นก็เปิดบ้านคว้าชัยจาก ซี เอส ฮูเนโดอาร่าและก็สามารถบุกไปคว้าชัยจากอันเมเร่ซิตี้โดยสกอร์สี่ต่อศูนย์ หนึ่งต่อเจ็ด สามต่อศูนย์ และก็หนึ่งต่อสองนะครับก็ถือว่าผลงานช่วงนี้ของทีมผู้มาเยือนอย่างสเตอัวบุคาเรสต์ก็ถือว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งกันโคตรๆเลยนะครับแล้วเราไปดูในส่วนของเลยราคาแพงคู่นี้ได้เลยครับเรามาดูในส่วนของราคาแพงคู่นี้นะครับราคาแพงคู่นี้เปิดทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างบูคาเรสต์เป็นทีมต่อราคาหนึ่งลูกปัจจุบันเหมือนเดิมโอโจด้วยไม่มีการเปลี่ยนแปลง ส่วนค่าน้ำฝั่งเจ้าบ้านเปิดมาที่ ศูนย์จุดแปดห้า ปัจจุบันก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนในราคาค่าน้ำเปิดมาที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ปัจจุบันก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงส่วนในราคาหนึ่งคูณสองเปิดมาทางฝั่งของเจ้าบ้านที่ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ ห้าจุดสองศูนย์ นะครับส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนในราคาหนึ่งคูณสองเปิดมาที่ หนึ่งจุดห้าสอง ปัจจุบันก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับพี่นี่ก็มองว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างสเตอัวบูคาเรสต์จะสามารถบุกมาคว้าชัยจากเจ้าบ้านอย่างยูนิเรียไปได้แน่นอนครับและก็จะสามารถข้ามผ่านแหลกกำแพงหนึ่งลูกไปได้แบบชิวๆแน่นอนครับแม้ว่าเกมที่เปิดสนามเกมแรกทางฝั่งของสเตอัวบูคาเรสต์จะจบมาด้วยผลเสมอก็ตามนะครับแต่นั่นพี่นี่ก็มองว่าเหมือนจะทำให้กับแรงกระตุ้นให้พวกเขาระเบิดฟอร์มเก่งในวันนี้ยิ่งนักกลางสัปดาห์พึ่งถล่มคู่แข่งในบอลทั่วยุโรปมาอีกด้วยนะครับเรียกว่าการออกไปเยือนน้องใหม่วันนี้พร้อมใส่เกียร์เดินหน้าบุกแบบเต็มกำลังเลยนะครับขณะที่เจ้าบ้านอย่างยูนิเรียทีมน้องใหม่ประเดิมสนามมาด้วยชัยชนะและนัดนี้ก็พร้อมจัดเต็มกันอีกเช่นเคยนะครับแต่อย่างว่าล่ะครับพี่นี่ก็มองว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างยูนิเรียเหมือนโดนโชคชะตาเล่นตลกนะครับเพราะวันนี้ต้องต้อนรับทีมแชมป์ยี่สิบเจ็ดสมัยที่ชื่อชั้นและขุนกำลังเหนือกว่าอย่างเห็นๆเลยนะครับและพี่นี่ก็มองดูแล้วนะครับว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างยูนิเรียไม่น่าจะต้านให้กับทีมผู้มาเยือนอย่างสเตอัวบูคาเรสต์ไปได้แน่นอนครับและในค่ำคืนนี้พี่นี่ก็เชื่อว่าทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างบูคาเรสต์จะสามารถบุกไปสั่งสอนให้กับน้องใหม่ไปได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้พี่นี่ขอไม่คิดนานขอฟันธงตรงทีมผู้มาเยือนอย่างสเตอัวบูคาเรสต์ได้เลยครับสำหรับใครที่สนใจรับโปรโมชั่นฝากหนึ่งร้อยรับไปเลยหนึ่งร้อยก็สามารถแอดไลน์เพื่อมาสอบถามพี่โทนี่ได้เลยครับแล้วเราไปต่อกันที่สรุปทีเด็ดของในค่ำคืนนี้ได้เลยจะได้ไม่เสียเวลา สรุปทีเด็ดพี่โทนี่ชี้เร่งห้าคู่เด็ดประจำวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ไปฟังพี่โทนี่สรุปชี้เป้าว่าวันนี้พี่โทนี่ยกใจกับทีมไหนบ้าง โดยเริ่มจากคู่แรกจะเป็นคู่ของอาฮูดเปิดบันรับเยือนของมิดทิลแลนด์คู่นี้พี่โทนี่ขอฟันธงตรงทีมผู้มาเยือนอย่างมิดทิลแลนด์ได้เลยครับ ส่วนคู่ที่สองเป็นคู่ของโบดูกิมเปิดบันรับเยือนของออตเกนเลนคู่นี้พี่โทนี่ขอฟันธงตรงเจ้าบ้านบูดูกิมไม่นุ่มนิ่มในบ้านแน่นอนครับ ส่วนคู่ที่สามเป็นคู่ของซิลิอุดเปิดบารมเยือนของมันโมคู่นี้พี่ขอเลือกยูรองประคองตัวไม่กลัวตายในทางฝั่งของเจ้าบ้านซิลิอุดได้เลยครับ ส่วนคู่ที่สี่เป็นคู่ของโปลิเทคนิก้าไอซีเปิดบารมเยือนของโบโตซานีคู่นี้พี่ขอเลือกยูรองประคองตัวไม่กลัวตายในทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างโบโตซานีมีดีนอกบ้านแน่นอนครับ ส่วนคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายของในค่ำคืนนี้ปิดเป็นในคู่ของยูนิเรียเปิดบารมเยือนของสเตอัวบูคาเลสคู่นี้พี่นี่ขอไม่คิดนานขอฟันธงตรงทีมผู้มาเยือนอย่างสเตอัวบูคาเลสได้เลยครับสำหรับใครที่ชอบก็จัดขัดก็สวนพอพี่โทนี่มาทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางกับท่านผู้ชมสำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มฟรีหรือกลุ่ม วี ไอ พี ก็สามารถแอดไลน์เพื่อมาสอบถามพี่โทนี่ได้เลยครับและสำหรับใครที่สนใจรับโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆจากที่พี่โทนี่ก็สามารถแอดไลน์ที่ลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับนั่นก็คือโปรโมชั่นฝากหนึ่งร้อยรับไปเลยหนึ่งร้อยเพียงแค่ท่านผู้ชมทำเพียงแค่หนึ่ง turn ก็สามารถรับทรัพย์กันไปแบบจุกๆได้เลยครับย้ำนะครับว่าโปรโมชั่นนี้ท่านผู้ชมทำเพียงแค่หนึ่ง turn ก็สามารถรับทรัพย์กันไปแบบจุกๆได้เลยครับแต่ก่อนจะจากกันในวันนี้ใครที่ชอบนี่ก็ต้องขอฝากกดไลค์กด subscribe แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยเพราะจะได้ไม่พลาดที่เด็ดดีๆของพี่โทนี่นะครับสำหรับในวันนี้พี่โทนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ